สวัสดีครับ คลิปนี้เราเข้าไปดูนะครับว่าเราไปเคยไปค้นหา Facebook ที่ไหนบ้างนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Facebook เราเลยนะครับ การค้นหาในที่นี้นะครับ หมายความว่าเราค้นหาตรงนี้ด้วยนะครับ หรือว่าผ่านฟีดเรานะครับ เราก็คลิกไปดู อันนี้ก็คือการค้นหาเหมือนกันนะครับ เมื่อเราอยู่ที่หน้าฟีดของเรานะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ของเครื่อง iPhone จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเครื่อง Android เขาจะเป็นสามขีดอยู่ด้านบน อันนี้นะครับ iPhone เข้ามาตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเรามากดที่ฟันเฟืองนะครับ หลังจากที่เรากดฟันเฟืองแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งจะเห็นเหมือนกันนะครับ ทั้งเครื่อง Android และ iPhone เครื่องนี้นะครับ แต่ผมไปดูในเครื่อง iPad นะครับ ผมหาผมไม่เจอนะครับ ทีนี้ให้มาที่ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชีนะครับ กดไปเลย หลังจากนั้นให้มาตรงนี้นะครับ ข้อมูลและสิทธิการอนุญาตของคุณกดเข้าไปเลย และตรงนี้นะครับ ประวัติการค้นหา กดเข้าไปเลย ซึ่งของบางคนนะครับ อันนี้ Facebook ผมนะครับ ถ้าบางคนถ้าเอา Facebook นี้ไปผูกกับ Instagram ก็จะมี Instagram อยู่ด้วยนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้ผูกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราสามารถที่จะมาล้างการค้นหาทั้งหมดตรงนี้ได้นะครับ หรือเราจะไปล้างเฉพาะรายการก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาล้างทั้งหมดตรงนี้นะครับ ทีนี้การล้างเฉพาะรายการเราเข้ามาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือรายการที่เราได้เคยเข้ามาค้นหานะครับ อันนี้นะครับเขาบอกว่าจากใหม่ไปเก่าเราเรียงใหม่ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ จากเก่าไปใหม่ก็ได้นะครับ การที่เราค้นหาโดยตรงโดยที่ใช้แว่นขยาย หรือผ่านมาหน้าฟีดเราเรากดเข้าไปดูนะครับ อันนี้นะครับผมไม่ได้เข้าค้นหาด้วยแว่นขยายนะครับ เราจะลบประวัติการค้นหาเราเฉพาะรายการใดรายการหนึ่ง เราก็มาติ๊กที่เครื่องหมายคูณข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะลบให้นะครับ เป็นรายการไปนะครับ แต่ถ้าเราเสียเวลานะครับ เราก็เข้าไปลบทั้งหมดเลยเมื่อตะกี้นะครับ อันนี้นะครับเราสามารถที่ล้างทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดตรงนี้ได้เลย พอมาตรงนี้นะครับเขาบอกว่าจะล้างเฉพาะชั่วโมงที่ผ่านมาหรือเมื่อวานหรือตั้งแต่ต้นนะครับ เราล้างเมื่อวานแล้วกันนะครับ เราไม่ล้างตั้งแต่ต้นนะครับ หลังจากนั้นก็คือล้างการค้นหานะครับ คลิปนี้เรามาดูประวัติการค้นหาหรือประวัติการเข้าชม Facebook ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเพจ หรือว่าไม่ว่าจะเป็น Facebook Profile ของคนอื่นนะครับ ก็จะเห็นทั้งหมดเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ